สวัสดีครับจากชัยปุระนะครับตอนนี้ผมกำลังจะมาทำอะไรรู้ไหมครับจะมาขัดรองเท้าครับผมตามหามาหลายวันแล้วก็เดี๋ยวลองถามเขาดูแล้วกันว่าเท่าไหร่ <For> how <what>? much for the clean which kind of clean you want just clean like yeah just like cleaning outside yeah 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 dry dry clean okay okay how much <laughs> Oh, 50 rupees. Okay. How long? How long? Just clean outside. Ah, oh, a Like this. Acha, cha Can I wear this first? Yes. นี่ครับดูวิธีเขาขัดเรซิ่งนี่นีสน่สิอย่าคลีนี yeah. aning, yeah, yeah. ่อะไรอย่า e เยอนด์ไวป์เลโอเคลองดูนะครับว่าราคา50บาทเนี่ยเขาจะจะได้เป็นแบบไหนนะครับน,นี่เขาจะมีเป็นอะไรด้วยไม่รู้นะ What is this? Soap right? อ๋อนี่ไง โอ้โหขาวเลยครับทุกคนดูดิอ๋อแล้วเขาก็จะมีเป็นตัวน้ำให้นะครับโอเค <c oughs> มาสเตอรโอ้โหไม่รู้ว่าเขาจะใช้เวลานานหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราลองมาดูแล้วกันว่าอุปกรณ์เขามีอะไรบ้างนะครับมีเป็นอันนี้ what is this one อ๋อโอเคโอเคโอเคฟอนเนล r i อันนี้ก็จะเป็นแปลงนี่นะครับแล้วก็มาดูเครื่องคุณลุงเขามีอะไรบ้างมาโอ้โ oh, นี่ของเขา<อ>เต็มเลยอะ่ะ <c oughs> มีทั้งอะไรด้วยกนูนี่ m China China <Yeah. S 1> or China this one ดอร d e วเดอร์ this one Polish. Mm. Polish. Polish. Chemical. Chemical. different Rubbing, Polish. Yeah, yeah, yeah. Because it's. Yeah, yeah, yeah. Oh, okay. This one. Who said Lana Hab Why am I? Oh, 50 rupees. Wait, I will put back for you. This. Can you brush more? Brush, brush. โอ้ okay. oh, นี่นะครับเอี่ยมอยู่นะเนี่ยเอยียมเลยเยี่เคลียเขาผมบอกบอกให้เขาทําความสะอาดแบบแห้งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีทําหลายอย่างมากเลยอะมีทั้งเป็นขัดเงานะครับรองเท้าแบบรองเท้าทํางานอะไรเงี้ยแต่ว่าของผมเอาแค่ ให้เขาล้างพวกคราบเนี่ย mm hmm. เห็นไหม mm hmm. พวกคราบออกก็พอแล้ว mm hmm. เพราะว่าลุยมาเยอะมาก mm hmm. คู่นี้ไหนเราจ่ายตังค์แกก่อนแล้วกันด i ส Thank you That's okay You tip ค mm ุณเล็กโล่โอเค Good job Bye ไอ mm ้เซมิลเจอเด็กโล่ไม่เจ๊ะเหรอพาหไป้จูดีไม่เจ๊ก็ไม่ได Really Yeah. q u I c k I s e e him you are you t e l l i n g the honest price yeah he's happy <S yeah then after he will give you hundred <laughs> I'm happy really ดูนะครับวันนี้เหมือนจะใกล้จะจบซิสแล้วครับแล้วเขาก็พาผมมาเหมือนเป็นโรงงานทำพวกจิวเวอรี่ครับดูซิว่าผมจะโดนแรงกดดันอะไรไหมในการที่จะให้ซื้อของนะครับก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ผมอยากจะมาลองถ่ายให้ดูนะครับว่า this is a all silver 9 to 5 c u r l i n g silver <Okay. S 2> with natural j e s o n e s okay factory right y yeah oh okay แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาจะให้ซื้อหรือเปล่าแต่ผมบอกกับคนขับรถแล้วแหละว่าผมจะมาดูเฉยๆเดี๋ยวเราลองมาเช็คราคาดูแล้วกันว่าเท่าไหร่ then it is retail price is 850 rupees mm -hmm. okay. if you will buy in quantity like 5 10 20 50 then prices are different so if you buy 100 pieces then price will be 380 rupees. this is like a real 99% silver yes 92.5 92.5 so this is the bracelet bracelet all all natural stones so where is this stone come from Every piece has a different origin. We okay. buy rough, raw roughs. Then we make stones here, uh, like opal from Australia, emerald from Brazil or Zambia. It's oh, okay, so it's around the world. Yes. I can say yes. Okay, so mostly here is but silver. Silver. Is, now, silver is now trending. Every people buying buying jewelry from India and selling in different different countries, making money Every around people, the world, right? Yes, we have your brands, client. We have many brands. We have many brands. all over the world Australia USA we have around 100 brands 100 brands yeah foreign brands okay เดี๋ยวเขาจะพาเราไปดูโรงงานนะครับข้างล่าง mm hmm. ว่าเป็นยังไงนะครับโ oh ว o w oh oh โอเค อ๋ออันนี้นะครับคือเขาทำเคลือบเงานะครับนี่นะครับเ is นดิ r ฟอริงออฟ r ring โอเคโอเคอ๋อ I see อันนี้คือเป็นด่านด่านที่สองนะครับอันนี้นะครับเขาก็จะมาทำเป็นขึ้นรูปขึ้นรูปแหวนแล้วนี่เออใช่เนี่ย earrings งส์ออเน็อ๋อโอเคโอเค n เนคเลสโอ้นี่ลองดูนะครับไปที่ทำของเขา พอ่ควราทำแบบไหน oh you have to put this right oh can I see? โ oh, อนี่เขาจะเป็นมาอย่างนี้นะครับเขาขึ้นรูปมาแล้วเขาก็จะเอานี่ลองดู this right อ๋อนี่ไงที่เขาเพิ่งเนี่ยพอเขาทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับแล้วเขาก็จะเอาไปขัดตรงนู้นนะครับที่เราโชว์ตอนแรกเนาะว้า wow. ว นี่ครับเขาพามาดูโรงงานจริงๆเลยคือเราไม่จําเป็นที่จะต้องซื้อก็ได้นะครับเพราะว่าผมบอกเขาแล้วว่าผมคงยังจะไม่ได้ซื้อเพราะว่าผมไม่ได้มีแฟนว่าจะซื้อไปให้ใครเพราะว่ายังต้องเดินทางอีกนานนะครับเขาก็เข้าใจนะครับเขาเขาก็ยังพาลงมาดูเป็นโรงงานอีกนะครับ Thank you brother okay nice to meet you nice meet you. m e nice you bye bye, bye, bye. have good day <Yeah. S 1> you too yeah คนที่จะ มาซื้อทัวร์กับพวกคนขับรถอย่างเงี้ยเขาพามาที่นี่ทุกคนหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าอาจจะใช่อะ่ะถ้าเกิดใครเคยมาอินเดียแล้วเขาพามาดูแบบนี้ยังไงก็ช่วยบอกผมด้วยแล้วกันนะครับนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมนะครับกําลังจะออกไปหาอะไรกินนะครับตอนนี้เวลาประมาณ2องทุ่มสีแล้วครับตอนนี้ผมมากับเพื่อนใหม่นะครับมีเฮียร์แอนด์โมฮินเขาเป็นคนอินเดียนะครับมีเฮียเนี่ยคือเขาจะชวนผมไปไปกินข้าวแล้วก็เรานอนห้องเดียวกัน So, what kind of restaurant you think? So it's kind of where we are going to Raja Park so mm -hmm. where we will have we'll try some soya chop dishes. Soya yeah, chop? Yeah, then when. Uh, it made with soya? Yeah, it's made with soya. And what, how the texture? Uh, it's a, it's soya and the curry. Find the barbecue soya. Oh, okay. So, lots of different type of dishes you will find. Oh, Okay, so it's kind of like a street street yeah street, street so street. you can just hop in this yeah, restaurant right. and hop off right right oh okay okay <laughs> i see that's great let's try yeah. It's the same thing as my you know because my car i drive alone so when i have oh, yeah. so yeah <laughs> yeah yeah i'll help you นี่นะครับเดี๋ยวเพื่อนเขาจะพาไปนะครับวันนี้เป็นคืนสุดท้ายของผมด้วยที่ชัยปุระนะครับก็เจอเพื่อนๆพอดีมีเฮียเนี่ยเขาเพิ่งมาวันนี้นะครับก็เพิ่งเจอกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับโอ this is your work right ว้าว so I will tell the people on my vlog that you produce so if they i n t e r e s t e d a n y u o r y from Thailand yeah give you in good rate and then you say สวัสดีครับ <laughs> คือนี่เขาไปเที่ยวที่ไทยมาแล้วนะครับไปที่ห้าง MBK ด้วยนะครับเนี่ย o k a very nice place Thailand Okay very nice place Thailand ไปครับเร็วทุกคนเดินเองนะย่า Okay Okay Sorry So he's gonna be director for the yeah. map. Oh, okay. So you have to learn to speak Thai so you can get Thai customers. <laughs> okay, I'll, I'll be your translator, bro. Yeah. <laughs> you know, Thai people they cannot say me here, so. Why? Yeah because we cannot pronounce yeah so we have to say me here okay yeah okay ก็มี here นะครับเขาขายเกี่ยวกับเป็นพวกทำวัสดุเกี่ยวกับพวกสุขภัณฑ์นะครับทุกอย่างเลยนะเขาเป็นเป็นเป็นโรงงานเองเลยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากที่จะได้ของจากอินเดียนะครับมีทำมีให้เลือกมีแบบอ่านี่คือผมขายให้เขาไม่ได้เปอร์เซ็นต์หรืออะไรนะครับก็ในการที่เขาพาเราไปเที่ยวนั่นเองถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อ Mr. me here. the boss. <laughs> Oops! Oh my God! What's wrong? Do you know what the purpose that they put the lights here? On the occasion of 15 August. Oh, okay. There was a Independence Day. Okay. Independence Day. Yeah. Seven Yes, so we are celebrating 75th years of independence. Then. Oh, okay, okay, okay. So, how do you guys pronounce month in Hindu? Yeah, so actually, in the like calendar, uh, just the same as nah, English. English. Yeah, the same oh, same English, English. Okay, yeah. okay, okay, okay. One So, I said you're my personal tour guide, <laughs> you guys. <laughs> โอ้ไม่ก็ what is โอ้โหดูดิรถเมย์เขาทำไมขับรถแบบโอ้สุดยอดมากแล้วคือเขาไล่จี้ข้างหลังรถมาเลยเนี่ยโอ้โหอินเดียนดร i v e so crazy which part of this place look more like civilized than the part of the touristy area or oh, this one yeah we'll take right What is the, the name of the place again? Raja Par, Raja, Raja means king. Yeah, same in Thailand. We call yeah, same in Thailand. Lacha. Raja. Raja. Maha Raja. Maharaja Raja. Yeah. Same? same. Same. Okay. Okay. I think in Thai words we use Sanskrit. Okay. Yeah. Yeah. And most of the name of Thai people also from Sanskrit language. Yeah. Root. Yeah. ตรงนี้นะครับเป็นอีกด้านหนึ่งที่ผมยังไม่เคยมาดูเลยอะดูจะเจริญกว่าด้านที่เราไปวันนี้อีกนะ What is this guys oh, oh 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 my god What is it Sorry It's Gurudwara It's a temple, it a temple? Kind of temple you can say Oh that's why it looks like Sikh temple yeah. I went to eat free lunch in Sikh temple in Agra Agra Yeah <Okay. S 1> I pronounce right now <laughs> Because you know what? Before I told him that I went to Accra, and he said, "What? What? What?" Oh, this Tata bus. You know Tata? Yeah. Also have in Thailand. Huh? Before, but now no more. <laughs> Why? Because uh, people complain the oh, the... the service. Okay. you, yeah, but... <laughs> บัวมหาขายะก,กินแบบนี้จริงๆด้วยนะเนี่ยตอนนี้ถึงแล้วครับผมยังไม่รู้เลยนะว่าตรงไหนนะที่เราจะไปเดี๋ยวเราต้องคอยตามเพื่อนๆผมไปแล้วกันว่าเขาไปที่ไหน So ซยิสเดต know? ดีเค โซนร้านอาหารทั้งนั้นเลยนะที่นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพวกเพื่อนๆผมเขาจะพาไปกินตรงไหนนะครับแต่เขาบอกว่าจะเป็นร้านอาหารแบบที่เราสามารถกินเสร็จแล้วก็เดินออกไปร้านอื่นได้นะคือเป็นแนวแบบสตรีทฟู้ดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวเราตามเขาไปแล้วกันวันนี้ผมขอเป็นคนอินเดียหนึ่งวันนะครับมากับเพื่อนอินเดียทั้งสองคนแล้วก็เบลนด์อินนะครับให้เป็นคนอินเดียนะครับวันนี้โอดูร้านอาหารเขาเยอะมากเลยนะ แล้วแสงสีที่นี่คือแบบดีมากวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของชัยปุรานะครับก็หวังว่าคืนนี้คงจะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีนะครับสำหรับผมนี่มีรถไอติมด้วยนะครับโอ้หน oh, ี่ตรงนี oh, ้จะเป็นเหมือนแบบจุดศูนย์กลางขายอะไรสักอย่างของตลาดกลางคืนนะครับของอินเดีย มีเหี้ยมีเหี้ยดูยูน่า h ่าคือนี้เทมเพลโอเทมเพลฮินดูเทมเพ h okay. ตรงกลางวงเวียนนี่เป็นวัดฮินดูนะครับแล้วเ,เขามาตั้งอยู่ตรงกลางเลยอ๋อ oh, เป็นร้านอาหารคือแบบเป็นที่กินอาหารแบบดีๆหน่อยครับไม่ได้สตรีทฟู้ดแบบข้างทางอะไรแบบนั้นนะ <Yeah. S 1> นี่ข้ามถนนก็จะยากๆเฮ้ย,อ,ยอีกแล้วสุดยอด แล้วอีกอย่างนะครับที่ผมเคยบอกกับทุกคนคือคนอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเขาจะใส่กางเกงขาย,ยาวกว่านะนี่ลองดแูแถวนี้ไม่มีใครใส่กางเกงขาสั้นเลยนะครับไม่ว่าจะไปไหนอากาศร้อนอยังไงนะครับเขาก็จะใส่เป็นกางเกงขาย,ยาวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูว่าเขาจะกินเป็นอ,อะไรตอนนี้เดี๋ยวเราให้เขาเลือกไปก่อนเขาสั่งอะไรให้เราเราก็กินนนั้นนะครับเพราะว่าผมสั่งไม่เป็นดูท่าน่าจะเยอะมาก ข,ข้างๆนี้เขาจะเป็นพวกร้านขายโทรศัพท์นะอันนี้จะคล้ายๆที่บ้านเราเลย uh, So, we, are we เ we eat here, yeah, we eat here. ตรงนี้จะเป็นสถานที่นะครับที่ <c oughs> ที่เราจะมากินกันตรงนี้เลยเดี๋ยวเราต้องรอดูก่อนนะครับ Soya c h a p right? Chab, o k a What does it mean by that? So name, s, it s name. It's made of soya beans. So most of the thing that you guys order is spicy, right? No, one is spicy, one is spicy and, and the another one, one is like little sweet. Okay, okay. Acha. I <laughs> like how you guys like this. <laughs> Basically, we don't have a tea. It's like everything, right? Yeah. Like this. No, not, no. <laughs> okay. <laughs> <laughs> this is what we order, right? This is Punjabi masala. Oh, okay. This is Mulai like cha. <laughs>

โอหรชาเขารืโอ้รสชาติเขาแบบเป็นเครื่องแกงกะหจริงๆครับอมาเบิงอืมอาน่อร้อะิบนออวไ Hmm. How much does it cost? This both four hundred oh. Mm. oh, I like this one. Malay. So this, what for? This is like uh, to Like to add more spice? Uh, yeah. Add more well. Okay. So, what is the why on the surface? So, cream. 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 Oh, cream. cream. So, this kind of uh, spicy level is this normal for you guys? Or normal. normal. Okay. <laughs> so, you guys eat more spicy than this or yeah, just okay. this? It's okay. It's okay. Need more spicy than this. Okay. It's spicy for you? Yeah, it's good. So, when you were in Thailand, how did you find food to eat? Because in Thailand it's hard to find. Yeah, actually, in the hotels we take breakfast, only bread. Yeah. Sauce, and yeah. The, uh, that uh, flavored yogurt. Oh. So, how about when you're outside? Yeah, it was good. It's a normal thing. We get here also. Easily for you to find in Thailand? Yeah, there was in the Phuket. There were some restaurants there, or Indian. Indian Indian restaurants. There. Okay. How surprised? Expensive. Expensive, very expensive oh. yes. compared to here. Indian food in Thailand is so expensive. Oh, and you guys like to everything with onion. Mm. Okay. <laughs> Yes sir Can I take you to YouTube channel? Yes sir Can I YouTube channel? Sure brother How is the food? Best, nice, really nice How long have you been working here? Yeah, actually I am the owner Oh really? He is my uncle and uh, oh. we have the partnerships in Portugal ah okay, okay Okay this one, prepared already? Oh okay, let's go My friend already paid Bye. So, where are we going next? So we are going to eat a pan. It's good for digestion. Ah, oh, so okay. People after they have been, been around, so they okay. Pan. It's kind of like dessert or what? But kind of dessert, you can say. It's up to you, but it's good for digestion. It's up for me. <laughs> if yeah, I, if I, so I can say it's, it's a dessert. People. How you want to take it? Oh, okay. You. So, so This right? Yeah, this is the mm -hmm. from their Indian celebrities or oh here? The older okay. Their okay, okay. Mm -hmm. For their okay, okay. You can see the photos of their oh many of them. Yeah, there are many mm -hmm. of the oh, yeah. the all, right. of oh. Celebrities. oh. So all of them. Oh, of them. Candy? Candy. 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 Oh, okay. We're okay. to use this one. This one? Yeah, this one. Okay, let's try it. Would you like to try fire pan? What put is that? Fire pan. Fire. They put fire on this pan and then you can. Really? <laughs> oh, very good. Very good. Really? Here? Ah. We try. <laughs> you want to try? You and me? No, not me. Why me alone? For <laughs> vlog. Oh my god. <laughs> so. <laughs> So you mean like I'm eating fire. Flame. flame. A flame. Really? It's, so it's up to you. you to is drink. it like drinking a liquor like a vodka? No no no. no, no. <laughs> like like No, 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 no. Is, But you but you, you will try will, before. No no, you will try first. Team bowl normal eat normal, right? I don't know. นอยเดียว <No> อันนี้คือผมเดี๋ยวต้องมาดูก่อนนะครับว่ามันคืออะไรผมก็อธิบายไม่ถูกนะฟังเพื่อนผมเขาบอกแล้วว่าเขาบอกว่ามันเราจะบอกว่าเป็นของกินเล่นก็ได้นะ,ะนแล้วคือเหมือนเขาจะมีเป็นน้ําเชื่อมหรืออะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องลองกินดูก่อนนะครับ ตอนแรกผมลองกินมันแบบจุดไฟ is is with the light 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 up the the fire so how the taste is like is it sweet okay okay I I I, I never try อ๋อนี่นี่ครับจะเป็นแบบนี้นะ Oh my god! Good brother? Oh, okay. I will He wants your YouTube channel. Okay. Sure. This one. How was it? Is, is, is it feel burn? it just normal normal okay นี่นะครับเขาเขาเขาลองกินเป็นเหมือนที่เป็นไฟแล้วก็ใส่เข้าปากแล้วไฟมันก็ดับ b u t I see like the fire hit your teeth Thailand Thailand yes How did you know him from Thailand Oh okay okay Open your mouth wide wide and just close it when you put it in your mouth When you put it I close Okay okay Anu mobile pan banda ห์ sweet Fire fire! Mm. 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 It? it is good. Mm, mm, mm. <laughs> good. Mama. Oh my god. <laughs> <laughs> Very good. Very good. Mm, mm, mm. <laughs> wow. Really nice. Nice. Mm, mm. มนันเหมือนอะไรเคนัวยูนิด e ะตัวไ a ่อนนู้นยูโอเคติ t แบกเมี่คือ้นใบยมันเหมือนเป็น yeah. เขาเรียกอะไรนะเมี่ยงคำอะครับ and what is this this is like a silver paper it is silver paper it will dissolve yeah. it s <S inside soft. S soft. <S mm. okay <Open> อันนี้นะครับมันจะเป็นใบไม้เหมือนจะเป็นใบหมากอะ่ะหรือว่าใบเมี่ยงอะไรสักอย่างนี่แหละแล้วเขาก็จะให้มาอย่างนี้นะครับ so, so I just eat นี่ข้างในเขาจะเป็นเหมือน so what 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 inside like a cherry แต t h นอัลเดอ a ์มาซาร n d ล a ว a ต a ในอัอเดอร์ e าซาร์ a ล a ว e ๋อ sweet, s a ต a ์มโอเคแล้วก็ข้างบนนี่เขาจะแปะเป็นแผ่นเงินนะครับแต่ว่าแผ่นเงินนี้มันมันกินได้นะครับทุกคนโอ้ oh, นี่ Yeah, silver, right? Yeah. Okay. Mm. So, what, what is this thing? This is like you can do the katka. Katka, usually use in a bar. They give you a rake. Oh, okay. It it, uh, it it's a. That's why I see some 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 Indian people have red อ๋อมันคือน้ำมากนะครับทุกคนเนี่ยดูดิคือที่ที่เห็นคนอินเดียฟันแดงๆคือเขากินอันนี้แหละคือมันเป็นเหมือนใบมากนี่แหละใช่เลยรสชาติจะเหมือนสิ่งของที่เราใช้ไหว้พระเลยนะครับอันนี้หืดยอดนียทุกคนครับคือมันคำมันใหญ่มากอ๋อ I went there today เยอะๆ I went there today Yeah. The pond, the you got it got okay, guys, I forgot to ask the price of that uh, kind of desert pant. Okay. Yeah, pant cost around I think uh, fifty or thirty rupees, right? For piece, Four piece. How, how about the one with the fire? Oh, no, that price actually it's around sixty or seventy. Mm -hmm. Okay, okay. I don't know. I don't. ตัว exact price ตัว approx โอเค approx โอเคคือไอตัวที่ผมกินที่มันเป็นจุดไฟอะครับราคามันจะอยู่ที่ประมาณ60 70ถึงรูปีนะครับแล้วก็อันที่เป็นเมี่ยงธรรมดานะครับเมี่ยงธรรมดาที่ผมกินอันที่สองนะก็จะเป็นราคาประมาณ30รูปีส่วนคำที่สองเนี่ยราคาอยู่ที่30รูปีนะครับก็ประมาณ15บาท2อ,อย่างก็ประมาณ50บบาทโอ้ยถูกมากเลย สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปในอินเดียของผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปตามกันต่อได้นะครับถ้าใครชอบดูวิดีโอสั้นๆนะครับตามกันไปได้ที่ Tik t o k นะครับหรือว่า Instagram นะครับแล้วก็มี Facebook ด้วยก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะครับกูดไนท์ครับทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ